เราก็สิมาคัดไข่ต่งแล้วก็ไข่น้อยออกจากกันเนาะ เอากระด้งพัดพัดพัดค่ะ เก็บเศษใบไม้ออกเนาะ เศษใบไม้ที่มันตกค้างมานำรังมดแดงค่ะ แล้วก็แม่มันแดงแดงค่ะ เก็บออกให้เบิดเลย ตองบ่
บ่
มาเก็บช่วยกันเด้อจ้า ไข่มดแดงกำลังต่งพี่น้อง ช่วงนี้มันก็สิมีไข่ป่นไข่ต่งพร้อมค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวฝนตกอีกจักลงอีกจักหน่อยค่ะ ไข่ก็สิต่ง ก็สิงามกว่านี้ค่ะ ถ้าเป็นอยู่บ้านก็ขาย ขายเป็นกองค่ะ ก็ประมาณกองละห้าสิบค่ะ ก็สิบ่แพงเนาะค่ะ บ้านบ้านเราเนาะ ตอนนี้เราก็เลือกเศษใบตอง เศษแม่มดแดงค่ะ ที่มันยังหลงเหลืออยู่เนาะ ก็เก็บออกให้เบิดเลยค่ะ ไปชมนำกันเลยค่ะ
อยากติดอัน บ่คืออันเป็นอันอันเขิน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ขาวสะอาดบ่ เก็บบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อ เศษใบไม้เนาะ มีแต่ไข่ตรงๆค่ะพี่น้อง กำลังตรงเนาะ ตัวเป็นนางก็มีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราก็สิเอาไปเฮ็ดเมนูแกงใส่ผักหวานก็ได้ค่ะ หรือเอาไปก้อยก็ได้ค่ะ แซ่บคือกันค่ะ เฮ็ดได้หลายเมนูเนาะค่ะเนาะ ทอดใส่ไข่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง ถ่ายไข่มดแดงให้เบิ่งค่ะ ก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า